สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็วันนี้แป้งก็จะมาชี้แจงนิดนึงนะคะ ก็คือแป้งได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการพยากรณ์นะคะ เป็นแบบประจำเดือน แล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็มี feedback บอกว่าอยากทำให้เป็นแบบมีสามสถานะได้ไหมหมอมีความละเอียดมากขึ้น ปรับปรุงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามสถานะด้วยกันเป็นสถานะคนโสด สถานะ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นสถานะคนมีคู่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบไม่ชอบกันยังไง ก็สามารถติชมแล้วก็ให้คำแนะนำกันมาได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ช่วยกันติดตาม แล้วก็แนะนำมาว่าเอ้ยหมอทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย แล้วคราวนี้แป้งก็จะมีธาตุคลิปธาตุยังอยู่เหมือนเดิมนะคะธาตุทั้งสี่ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ คราวนี้เนี่ยพอทำคลิปราศีประจำเดือนแบบละเอียดแล้วเนี่ย แป้งก็จะมีการทำ pick ทำมีเวลาทำคลิป Pick a Deck มากขึ้น หรือ Pick a Card ให้เล่นกันมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้หัวข้ออะไรก็เม้นกันมาได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะ ก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับทุกๆการติดตามเลยนะคะ ก็ใครสนใจติดต่อเรื่องเกี่ยวกับงานโฆษณาหรือสปอนเซอร์ก็ ไลน์ แอดได้เลยนะจ๊ะ I love you ทุกคน <laughs> โอเคนะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะกับ สิบสอง ราศีในราศีของคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ คนโสดนะคะ มาดูกันที่คนโสดชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ คนโสด ขอดูไพ่พลังงานของคนโสด โดยเฉพาะเลยค่ะ ไพ่พลังงานของคนโสด โอ้ย หล่นมา <laughs> Strength นะคะ ไพ่พลังงานของคนโสดเป็นไพ่ Strength บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ พลังงานของคุณเป็น Strength จริงๆ พลังงานของคุณน่ะเป็นพลังงานที่เหมือนคุณพยายามอยากจะควบคุมอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะควบคุมจิตใจ หรือบางคนอาจจะพยายามควบคุม เอ่อ อารมณ์ของตัวเอง พยายามอยากจะควบคุมใครใครคนหนึ่งนะคะ อืม เราเป็นคนโสดใช่ไหม แต่เราเหมือนอยากควบคุมใครคนหนึ่งที่ไม่อยากมาให้ อยาก ไม่อยากให้เขามาใกล้เรา หรือต้องการอยากให้เขากลับมาก็ได้ เพราะไพ่ใบนี้หมายถึงการกลับมา มันมีเครื่องหมาย infinity นะคะ หรืออีกข้อความอีก message หนึ่งก็คือพลังงานของคุณเป็นอะไรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า หรือยังต้องการคนรักเก่า ยังมีความรู้สึกอยากเอาชนะคนรักเก่าๆ หรือคนรักเก่าทำ ทำอะไรบางอย่าง ทิ้งปมบาดแผลอะไรบางอย่างให้คุณ ก็เลยทำให้ตัวคุณนั้น มีกำแพงเพราะเขา ไม่กล้าเริ่มต้นใหม่อ่ะทุกอย่างเป็นไปได้พลังงานของคุณนะคะ ทีนี้ขอดูสถานการณ์ปัจจุบันของคนโสด ชาวราศีมังกร ลัคนามังกรค่ะ ขอสี่ใบ คุณไม่ปิดนะ สถานการณ์ปัจจุบันของคุณน่ะ คุณไม่ปิดกั้นนะคะ แล้วลึกๆแล้วอ่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีกำแพงในเรื่องของความรักมากขึ้นก็จริง แต่คุณเชื่อในรักแท้ คุณเชื่อในรักแท้แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากรอคอยมัน แต่ลักษณะคือคุณอดทนเก่งมากกับการรอคอยรักแท้ ถ้าใครเข้ามาคุยแล้วดูแล้วเล่นๆไม่จริงจัง คุณก็ไม่สนใจนะคะ แบบหนีไปไม่เอาแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ คุณอาจจะมีภาวะที่เหมือนสนใจใครคนหนึ่งที่เป็นคนที่ตำแหน่งงานต่ำกว่าคุณ หรือ เป็นลูกน้องหรือบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่าก็เป็นได้ คุณรู้สึกถึงความสดใสของเขา คุณรู้สึกถึง ความขี้เล่นหรือมันมี energy ของ positive ดีๆ ให้คุณรู้สึกน่ารัก ให้รู้สึก แฮปปี้นะคะ บางคนอาจจะเจอคนที่อายุ คนที่แบบอายุใกล้เคียงกันก็ได้แต่เขาดูเป็นเด็กอะดูเขายังไม่ก้าวหน้าเท่ากับคุณ คุณอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่ที่ก้าวหน้ามากกว่าเขานะคะ และในขณะเดียวกันณปัจจุบันนี้คุณอยู่ในภาวะที่งานเยอะงานหนักมากนะคะ ตัวคุณเองก็เลยอาจจะไม่ได้คิดหรือว่า โฟกัสอะไรเรื่องความรักมากนัก แค่รู้สึกว่ารู้สึกดี รู้สึกยังเปิดรับกับเปิดรับความความสัมพันธ์ได้นะคะ แต่ก็ ใครที่เข้ามาคุณก็มีด่าน ไว้ให้เขา มีด่านทดสอบให้เขาเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูกับ สถานการณ์ของ ปัจจุบันนี้คุณเจออะไรกันมา โอ้โห อืม น่าจะมีใครคนนึงเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีอ่ะ เหมือนมาเล่นตลกกับความกับความรู้สึกของคุณแล้วอยู่ๆก็หายไป แล้วก็จบไปนะคะ มาเล่นสนุกเฉยๆนะคะ และปัจจุบันนี้บางคน เอ่อ คุณอาจจะเพิ่งจบกับคนรักเก่าด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ แต่ถามว่าคุณเจ็บหนักไหมก็ไม่ได้เจ็บหนักมากนะ อืม ไม่ได้เจ็บหนักมาก ถ้าคุณถามถึงคนรักเก่าว่าณปัจจุบันนี้ ทีนี้มาดูความรู้สึกเขานะ ความรู้สึกของคนคนนั้นคิดยังไงกับคุณบ้าง ตอนนี้เหมือนบางคนเขาเลิกกับคุณไปแล้ว เขาไปเริ่มต้นใหม่ ไปคบกับคนใหม่ คุยกับคนใหม่ไปแล้วนะคะ หรือบางคนถ้า ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้คุณเคยอยู่ในสถานะคนคุยกันมาก่อน แล้วยุติความสัมพันธ์ คนคนนั้นเหมือนเขาไปโฟกัสเรื่องอื่น ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องความรัก เหมือนเขาแฮปปี้กับการใช้ชีวิตของเขาในรูปแบบอื่นๆ บางคนชอบการท่องเที่ยวมากๆ ไปโฟกัสท่องเที่ยวอาจจะไปต่างประเทศไกลๆแล้วนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรคนโสดนะคะ ว่าในเดือนนี้นะคะ เดือนพฤษภาเนี้ยจะเป็นยังไงกับคุณ จะมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างค่ะ โอ้ว้าว จะมีเพื่อน เพื่อนฝูงสังคมที่คุณรู้จักเนี่ยแหละค่ะนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นลูกค้าหรือใครก็ตามค่ะ คุณจะได้เจอคนรักคนใหม่นะคะ จากการติดต่อของเพื่อนฝูงสังคม จากการไปปาร์ตี้ จากการเข้าสังคม ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ดี คนคนนี้โปรไฟล์ดี เขาเองน่าจะมีลักษณะที่เดินเข้ามาหาคุณก่อน เริ่มพูดคุยกับคุณก่อนเลยนะคะ เริ่มพูดคุยกับคุณด้วยมิตรที่ดีนะคะ เป็นการเจรจาที่ดี พวกคุณสองคนสามารถเข้ากันได้ คุยกันได้ ความสัมพันธ์ของพวกคุณอาจจะไม่รวดเร็วนัก อาจจะเข้ามาแบบเป็นเพื่อนๆกันไปก่อนนะเธอ ค่อยคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปอย่างไม่เร่งรีบอะไรนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่รู้น่าจะมีโปรไฟล์ที่ดีนะคะ The Star The เอ่อ โทษทีค่ะ The Sun เนี่ย มีโปรไฟล์ที่ดีนะคะ แล้วก็ มีความเขาเรียกมีโปรไฟล์ดีนะคะ เอ่อ เป็นที่โดดเด่นในที่ทำงานของเขา หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะไปเจอคนที่มีชื่อเสียง อินฟลูเอนเซอร์ เน็ตไอดอล เอ่อ ยูทูบเบอร์ก็ได้นะคะ จะ อ่า ประมาณนั้นเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนโสดนะคะ คำแนะนำหนึ่งใบให้กับคนโสดชาวราศีมังกรค่ะ โอ้ my god สามดาบ คุณมีแผลในเรื่องของความรักมากมายก่อนหน้านี้นะคะ คนโสด ไพ่บอกแค่ คงไพ่คงให้ คำแนะนำอย่างเดียวว่า ในเมื่อมีแผลเรื่องความรักอยู่แล้วเป็นทุนเดิมอะ แล้วมันเป็นแล้วมันเรื่องอะไรที่คุณจะต้องเอาดาบไปทิ่มแทงหัวใจของคุณอีก อืมมันเป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้เปิดรับคนใหม่ๆเข้ามาเพื่อศึกษานะคะ บางคนคุณอาจจะยอมลดกำแพงลงนิดนึง เพื่อจะได้ศึกษาคนใหม่ๆนะคะ ก็อ่ะประมาณนี้นะคะ คนโสดนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะ สถานะไม่ชัดเจนหรือคนที่เพิ่งคุยคุยกันนะคะ มาดูไพ่พลังงานของชาวราศีมังกร สถานะไม่ชัดเจนค่ะ คนคุย ไพ่พลังงานของคุณในความสัมพันธ์เป็นอย่างไร Page of Wands นะคะ อืม ไพ่ใบนี้เป็นเหมือนเป็นเหมือนความรู้สึกที่พลังงานของคุณคือคุณยังมีความหวังกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณยังอยากรู้อยากเห็นอะไรต่างๆในตัวเขามากกว่านี้ ตัวคุณเองก็ไม่ได้รีบร้อน แต่คุณก็พร้อมที่จะไปกับเขา มีความกระตือรือร้นที่จะพอไปกับความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ นะคะ แต่ไพ่รู้ แต่มันมีพลังงานอย่างหนึ่งคือคุณรู้สึกว่าคุณต้องการอยากรู้อะไรบางอย่างในตัวเขา เดี๋ยวต้องดูว่าคนคนนี้อาจจะมีความลึกลับอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่คุณอยากรู้จักเขาอะ ทีนี้ดูสถานะคนคุยว่าสถานการณ์ของคุณปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอสี่ใบ The Lover โอเค เข้าใจชัดเจนแล้ว บางท่านคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน Strength บางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ โอเคค่ะ ในบางท่านบางคนชาวราศีมังกรลัคนามังกรคะคุณกำลังคุยกับใครคนหนึ่งอยู่ที่อาจจะยังไม่ลืมคนรักเก่า คนคนนั้นอาจจะเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ อันนี้กรณีแรกส่วนกรณีที่สองเขาอาจจะลึกซึ้งกับแฟนเก่ามากๆ ก็เลยเหมือน คุณรู้สึกว่าเขายังลืมคนเก่าไม่ได้เหมือนเขามีปมอะไรบางอย่างเนี่ย อาจจะเป็นคำตอบที่คุณรู้สึกว่าอยากหาคำตอบก็ได้เป็นปัญหาที่คุณอยากหาคำตอบอยู่ก็ได้นะคะ แล้วไพ่บอกคุณรู้ตัวด้วยนะว่าคุณเป็นแค่ตัวเลือก เออคุณรู้ตัวด้วยว่าความสัมพันธ์นี้คุณเป็นแค่ตัวเลือก แต่ถามว่าสถานการณ์เขาก็ทำดีกับคุณไง ก็มาอยู่เรื่อยๆ ยังพูดยังคุยกันเข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็ลักษณะของเขาเหมือนกับพร้อมที่จะพัฒนากับคุณไปได้เรื่อยๆ ในทุกๆวันนะคะ แต่อย่างที่บอกอ่ะคุณรู้สึกว่าเขายังไม่ลืมคนเก่า หรือเขามีกำแพงอะไรบางอย่าง นะคะ อืม คุณรู้สึกว่าเขาจะต้องก้าวข้ามความรู้สึกอะไรบางอย่างออกมาในเรื่องของคนรักเก่า หรือบทสนทนาของคุณกับเขาที่คุยกันอ่ะ มันอาจจะมีบทสนทนาของคนรักเก่ามาอยู่เรื่อยๆ คนเลยคุณเลยรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือยังไม่ลืมอ่ะ อืม ทีนี้ดูสถานการณ์ปัจจุบันของคุณและความรู้สึกของเขา คิดยังไงกับสถานะกับคนคุยสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีมังกรค่ะ อืมเขาปิดบังความรู้สึกของตัวเอง คนคนนี้มีเหตุผลเยอะมากเลยนะคะ ลึกๆแล้ว เขามีเหตุผลในเรื่องของความรักเยอะมากๆ มากจริงๆ เยอะซะจนแบบ คุณจะคาดเดาไม่ได้อะเดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าเขามีเหตุผลเรื่องความรัก เขามีกำแพงสูงเรื่องความรักพอสมควรเลยค่ะ อือฮึแต่เขาไม่ได้จะเปิดเผยให้คุณรับรู้หรอกนะคะ อืม เหมือนกับว่า คุณจะสามารถรู้ใจคนนี้ได้ก็ต่อเมื่อเขาตกอยู่ในสภาวะที่อ่อนแอและต้องการที่พึ่ง หรือเขาเครียดเขาจะพูดและปล่อยออกมาหมดเลยนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยเหมือนกับว่าคุณเองเป็นฝ่ายที่คอยประคับประคองอยู่ฝ่ายเดียวใช่ไหมเพราะเหมือนคุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่ ในความสัมพันธ์ของสถานะไม่ชัดเจน เป็นฝ่ายที่แบก แบกปัญหาอยู่อยู่คนเดียวนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณพยายามส่งสารหรือพูดคุยอะไรตรงๆกับเขาในหลายๆ ครั้งหลายเรื่องแล้ว แต่เหมือนกับพูดไปมันก็ ไม่ไม่มีไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ เหมือนเขาจะพูดในเรื่องที่เขาอยากจะพูดอะประมาณนั้นนะคะในสายตาคุณอะเขามองคุณเป็นยังไงอ๋อ The Empress เลยค่ะ เขามองคุณว่าคุณเป็น The Empress นะคะ แต่ว่าเขามองคุณด้วยเหตุและผลนะ เขาชอบคุณที่คุณใจเย็น คุณเขาชอบคุณที่คุณน่ารัก เขาชอบคุณที่คุณไม่เยอะ เขาชอบคุณที่คุณไม่ toxic ประมาณนี้ นี่คือความรู้สึกที่เขาคิดกับคุณนะตอนนี้ นะคะ อืม แต่ดูแล้วเขายังต้องการอิสระอยู่ เขาไม่ต้องการให้ใครมากำจัดจำกัดพื้นที่ของเขา ถ้าคุณลุกขึ้นมา จำกัดพื้นที่ของเขา เขาจะอิกนอทันที อืม นะคะ ทีนี้มาดูสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีมังกรลัคนามังกรว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรค่ะ Nine of Wands อืมถ้าถามถึงเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านคุยชาวราศีกุมลัคนากุม ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่ะในในเดือนนี้ยังไม่มีการพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้เขาจะมีโมเมนต์ที่อ่อนแออะไรบางอย่าง เอ่อให้คุณเห็นแล้วคุณมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับเขาแล้วก็ปลอบใจกันเยียวยาความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะแต่สถานการณ์มันมีอะไรเกิดขึ้นมันจะมีมันจะมีเหตุเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะน่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่สองที่สามแต่มันเป็นประมาณว่าคุณเองจะไปรู้ว่าโอเคคุณมีคู่แข่งแล้วคุณเริ่มมีคู่แข่งคุณอาจจะไปรู้ไปเห็นในโซเชียลมีเดียต่างๆของเขาอะนะคะ ไลน์ Instagram Facebook อะไรต่างๆนะคะว่ามีคนเข้ามาหาเขาเยอะมากนะคะแต่ไพ่ก็บอกว่าคุณไม่ท้อนะคุณเองก็มีจุดยืนของคุณเหมือนกันคุณยังมีความมั่นใจในตัวเองอยู่ว่าฉันยังไปได้ฉันยังโอเคนะคะแต่สิ่งที่เขาจะ react กับคุณก็คือเขาจะขี้เล่นกับคุณมากขึ้นจะคุยสนุกมากขึ้นกับคุณนะคะแต่ไม่คิดจะยังไม่คิดจริงจังยังไม่คิดจะ commitment จริงๆนะคะเพราะว่า ดูแล้วเขาน่าจะไม่เหงาอ่ะมีคนทักเขามาตลอดมีคนอยากคุยกับเขาตลอดนะคะอืม เอ่อบางท่านบางคนคุณอาจจะคุยกับคนที่เป็นเพศ แอล จี บี ที คิว ด้วยใช่ไหมอ่าอันนี้ในบางท่านบางคนนะคะ โอเคทีนี้มาดูคำแนะนำของชาวราศีมังกรคนสถานะไม่ชัดเจนนะจ๊ะคนคุยไพ่อยากแนะนำอะไรคุณ สองไม้เท้าค่ะ สองไม้เท้าใบนี้แป้งมองว่าคำแนะนำอ่ะไพ่บอกว่าจริงๆคุณอย่าไปกลัวกับการที่จะสื่อสารอย่างตรงไปตรงมากับเขาคนนี้นะคนคนนี้จริงๆแล้วอ่ะเขาอาจจะมีเป็นคนเหมือนมีเหตุผลซับซ้อนแต่เขาเป็นคนมีเหตุมีผล ไม่งงเนาะเอาง่ายๆเลยเหมือนเป็นคนมีเหตุมีผลที่ซับซ้อนเป็นของตัวเองแต่คนที่จะสามารถเข้าเข้าหาเขาได้ง่ายคือคนที่ พูดอะไรที่มันตรงไปตรงมาสื่อสารง่ายๆชัดเจนเช่นคุณรู้สึกว่าเออวันนี้เขาหายไปทั้งวันก็ถามไปตรงๆเลยว่าแบบว่า เออ วันนี้เป็นยังไงบ้างอืมมีเรื่องเครียดอะไรไหม นะคะอือฮึ แล้วก็เอ่อทำไมหายไปล่ะอ่ะพูดด้วยเหตุผลตรงไปตรงมาแต่ไม่ได้ลักษณะไปจี้ถูกไหมเราก็ถามด้วยเหตุผลตรงมาแต่เขาก็จะตอบเลยเขาก็จะตอบด้วยเหตุผลตรงไปตรงมาเลยไพ่บอกว่าอย่าไปกลัวเพราะว่ายิ่งคุณถ้ายิ่งคุณคุณยิ่งกลัวคุณจะยิ่งไปนั่งแบกความสัมพันธ์นี้อยู่คนเดียวแล้วสุดท้ายความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ไหวคุณจะรับอยู่คนเดียวจะเครียดอยู่คนเดียวแล้วสุดท้ายความสัมพันธ์นี้มันไปไม่รอดเพราะว่ามันจะไปไม่รอดเพราะอะไรเพราะว่าตัวคุณเองจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองในความสัมพันธ์นี้เลยนะคะ โอเคก็ประมาณนี้ค่ะสถานะไม่ชัดเจน สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วสำหรับสถานะคนมีคู่ชาวราศีมังกรค่ะ คนมีคู่ชาวราศีมังกรขอดูไพ่พลังงานของคุณ คนมีคู่ชาวราศีมังกรลัคนามังกร คนมีคู่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ Why the Moon อะพลังงานของคุณเป็น The Moon บางท่านคุยกับชาวราศีมีลัคนามีนะคะ พลังงานของคุณเป็นไพ่ The Moon ชาวราศีมังกรคนมีคู่ คุณรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวเหรอ หรือคุณรู้สึกว่าตัวเองถูกหลอกเรื่องอะไรบางอย่าง เหมือนคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันดูห่างๆเหินๆกับแฟนคุณกับคนรักคู่ครองของคุณ มันซึมเศร้ามันมันมันเหนื่อยเหนื่อยมันเหมือนถูกหลอกอะนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนงงง มึนๆสถานการณ์มันอึมครึม พลังงานในความรักมันหมดลงไปนะคะอ่ะทีนี้ขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ออกมาสองใบพร้อมกันเลย คุณอ้อยอกน้อยใจเขานะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณเหมือนเขา ดูห่างๆเหินๆอืมมันดูห่างเหิน แล้วเหมือนกับว่าปัญหาอะไรต่างๆนะคะ ในเรื่องของการคบกันเนี่ยคุณเป็นฝ่ายคิดอยู่คนเดียวทำอยู่คนเดียวนะคะ อือฮึเขาอาจจะมีบุคลิกสองอารมณ์ นะคะ บางทีก็แข็งทื่อบางทีก็อ่อนไหว จนคุณดูไม่ออกว่าเขาคิดอะไรกันแน่ คนรักของคุณคนนี้นะคะ คุณน้อยใจหลายที บางคนคุณไปอยู่เงียบๆนิ่งๆคนเดียวเหรอ ใช่ไหม คุณอยู่นิ่งๆเงียบๆคนเดียวนะคะ เขาชอบทำอะไรให้คุณสับสนและหาคำตอบไม่ได้ว่าจะเอายังไงกับอนาคตของเราดี นะคะอันนี้ขอแทรกอีกกรณีหนึ่งค่ะ คุณรู้สึกสงสัยใครคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ตัวเขาว่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปใช่ไหม อืม ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนั้นมีมีมีปัญหาอะไรที่ทำให้เขามีมีมีซัมติงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาเปลี่ยนไป คุณรู้สึกสงสัย คุณพยายามทดสอบหลายครั้งแล้วแต่จริงๆคุณยังคุณยังคุณเริ่มระแคะระคายอ่ะอืมแต่คุณยังไม่ได้คำตอบหรอ อันนี้ขอดูเพิ่มเติมนะคะว่าสถานการณ์ของคุณปัจจุบันเป็นยังไงแล้วเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง คนมีคู่ค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร จริงๆปัจจุบันคุณยังคุยกันตลอด บางท่านคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณยังคุยกันตลอดวาย คุณยังคุยกันตลอดนะคะ ยังมีการพูดคุยกันตลอด อืม แต่เขาอ่ะจะเป็นเหมือนเป็นฝ่ายควบคุมความสัมพันธ์นี้ตลอดเลยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นมาคุณอาจบางคนบางคู่ชาวราศีมังกรคุณจับได้ว่าคู่รักของคุณเนี่ยหรือคนรักของคุณเนี่ยนะคะ เอ่อ มีอีกคนเข้ามา คนที่คุณสงสัยนั่นแหละ นะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้ อืม คุณรู้สึก คุณจับได้แล้ว คุณรู้แล้ว หรือบางคนบางท่านอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นแล้วเพราะเรื่องของมือที่สามที่เข้ามานะคะ หรือความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์ได้ว่าเป็นรักซ้อนอยู่แล้ว คืออย่างนี้ คนมีคู่ คือบางคนอาจจะถามว่าถ้าเป็นรักซ้อนต้องดูสถานะไหนคนมีคู่นะคะ เพราะคุณกับเขาได้ตกลงเป็นแฟนกันอีกคู่อีกคนนึงถูกไหม อ่ะมันก็ต้องเป็นประมาณนี้นะคะ ก็มีการทะเลาะกันนะคะ มีการแบบพูดคุยกันแต่พูดคุยกันตลอดนะคะ พวกคุณมีเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ต่างๆที่ต้องคุยกันด้วยนะคะอืมส่วนเขาตอนนี้เหมือนเขาพยายามควบคุมความสัมพันธ์นี้อยู่เลยอะตลอดเลยนะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีคู่เองหรือเปล่า แล้วคนคนนี้เหมือนกับเริ่ม เริ่มแบบ มีกฎเกณฑ์เริ่มเข้ามาหาคุณ เริ่มแบบประชิดตัวคุณให้คุณเริ่มรู้สึกอึดอัดนะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะ อืม ทีนี้ดูสิ่งที่แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับคนมีคู่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ จะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ของพวกคุณใครที่ยังใครที่เป็นแฟนกันก็ยังเป็นแฟนกันต่อไปนะคะ ใครที่ แต่งงานกันก็ยังจะแต่งงานกันอยู่ไม่มีหย่าร้างนะคะเนี่ยใครที่มาดูในคลิปแป้งนะคะ แต่ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นเหมือนกับหันหลังให้กันน่ะ นะคะ แต่ก็ยังอยู่อยู่ต่อเนี่ยแหละในความสัมพันธ์ แต่ไพ่แต่ไพ่บอกไว้เลยนะว่า ปัญหาที่คุณเจอกันน่ะสงสัยว่าเขามีใครหรือมีมือที่สามเข้ามา ทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลาย คุณจะเริ่มเห็นความจริง คุณจะเริ่มรับรู้มากขึ้นว่าอ๋อมันเป็นยังไงมันเป็นแบบไหน แต่มันน่าจะเป็นไปในทางที่ไม่ค่อยดีนะ มันเป็นความจริงที่เหมือนรู้แล้วแบบโอ้โหเสียความรู้สึก แล้วเป็นเป็นเหตุที่ทำให้คุณทั้งสองคนทะเลาะกัน แล้วมีใครคนนึงคาบข่าวมาบอกคุณด้วย เนี่ยเหมือนคุณจะไปรู้ว่า ผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นที่เข้ามาเป็นมือที่สามอ่ะเขาเป็นคนรักเก่าของคู่รักของคุณหรือแฟนคุณอ่ะ เหมือนเขาทั้งสองคนรู้จักกันมานานแล้วนะคะ นี่ แล้วคุณจะอยู่ในวังวนที่แบบต้องเงียบๆไปนิ่งไป นะคะ แต่ก็ยัง แต่เขาก็ยังเป็นแฟนคุณอยู่ยังอยู่ด้วยกันอยู่ยังคุยกันอยู่ต้องบอกงี้ นะคะ อืม เอาเป็นว่าปัญหาของชาวราศีมังกรของคนมีคู่คือคนรักเก่าของเขาเดินกลับเข้ามาในชีวิตของเขาอะค่ะ อืม แต่พวกคุณมีเกณฑ์ระหองระแหงกัน แต่ก็ยังคุยกันอยู่นะ อืมอ่ะไพ่บอกอ่ะที่ไพ่ก็บอกไว้ประมาณนี้นะคะ อืม อีกนิดนึงนะคะ ขอขอแทรกอีกนิดนึง ไพ่บอกว่ามันมีแนวโน้มที่ว่าอันนี้บางท่านบางคนอาจสลับกันได้ ตัวคุณถ้าคุณเป็นคนมีคู่อ่ะ มีแนวโน้มว่าตัวคุณอ่ะจะโดนแฟนคุณสงสัย อันนี้อีกกรณีหนึ่งนะ มันขึ้นมานะคะ อันนี้สำหรับบางคนบางท่าน ตัวคุณเองจะถูกสงสัยว่าคุณเป็นกิ๊กกักกับน้องที่ออฟฟิศหรือที่ทำงานที่เป็นรุ่นน้องหรือใครที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเปล่า แล้วมันจะมีเหตุทำให้คุณเนี่ยทะเลาะกับเขา คราวนี้ปัญหาชุลมุนอีลุงตุงนังกันเข้าไปใหญ่เลยค่ะ เออเหมือนกับว่าเขาจะผิดอยู่แล้วแต่คุณดันมาผิด อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ผิดหรอกแต่คุณเป็นฝ่ายผิด นะคะอ่ะพยายามจะอ่านให้เคลียร์นะคะ เพราะมันมีหลายประเด็นหลายสัญญาณเข้ามาเหลือเกินนะจ๊ะ โอเค อ่ะ ต่อไปค่ะ คำแนะนำให้กับคนคนมีคู่ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร ไพ่อยากแนะนำอะไรกับคุณ Four of Swords อืม ไพ่บอกว่าบางทีการนิ่งเฉยอ่ะ มันก็เป็นการวิธีการแก้ปัญหาได้ดีที่สุดนะคะ อืม อย่าเพิ่งลุกขึ้นมาหยิบดาบเล่มใดเล่มหนึ่งเพื่อตัดสินปัญหาหรือตัดสินสถานการณ์อะไร บางครั้งไพ่บอกว่าลองปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามโชคชะตาดูบ้าง แต่ถ้าสมมติว่าเรื่องไหนมันมีเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องนั้นคุณก็จัดการไป แต่บางทีบางครั้งเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์อ่ะ คนเราไม่สามารถตัดสินใจตัดสินแทนใครได้ หรือแม้กระทั่งคนเราไม่สามารถ ที่จะ เอ่อไปตบมือข้างเดียวให้มันให้มันดังได้ต้องบอกงี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราพยายามทำอะไรทุกอย่างแล้ว แต่ ถ้าเขาไม่ถ้าเขาถ้าเขายังนิ่ง เราก็ยังเปลี่ยนใจเขาไม่ได้อยู่ดีนะคะ ฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้คงจะต้องทำนิ่งเฉยไปก่อนนะคะ ใครที่เป็นครอบครัวกันก็ไปดูเรื่องทรัพย์สินอะไรที่เกี่ยวข้องกันก็อย่าให้ตกหล่นไปถึงบุคคลอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนั้นคุณต้องไปลองหาวิธีการดูนะคะในเรื่องนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ ชาวราศีมังกรคนมีคู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรการงานต่อเลยนะจ๊ะ การงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ การงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกร อืม โอเค อ่า โอเค เข้าใจละ อืม โอ้โห เข้าใจเลยชัดเจนมาก อ่ะ กรณีแรกค่ะ โอ้โห ไพ่อย่างชัดเจนมากเลยนะ กรณีที่ กรณีแรกนะคะ ใครที่ยังเป็น เอางี้ ใครที่ทำงานประจำอยู่ หรือเป็นเจ้าของกิจการอยู่นะคะ เอางี้ มันมีเกณฑ์ที่ในเรื่องของงานของคุณเนี่ย มันมีงานเก่าเข้ามา เป็นงานที่คุณเคยทำอะไรเอาไว้ แล้วมันมีเหตุที่ผิดพลาดก็ต้องระวัง ใครที่ทำงานเป็นทีม คุณกลับไปเคลียร์งานเก่าให้ดีนะคะ เพราะงานเก่านั้นน่ะ มันจะกลับมา ทำให้คุณพ่ายแพ้แบบพ่ายแพ้กับคู่แข่งในงานของคุณน่ะ ถ้าบริษัทของคุณทำงานเป็นทีมถูกไหมนะคะ ส่วนใครเป็นเจ้าของกิจการก็เหมือนกัน คุณจะมีคู่แข่งเข้ามาเยอะแยะมาก จนทำให้ตัวคุณเองแบบ จะต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนใหม่ในเรื่องของการทำงานต่างๆค่ะ เอ่อ นะคะ ส่วนใครมันมีงานหนึ่งโดดเด่น ใครทำงานเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าเป็นหมอเป็นพยาบาลเนี่ย จะไปในทิศทางที่ดีมากเลยงานช่วงนี้จะเยอะ แล้วก็ไปในทิศทางที่ดี นะคะ เอ่อ ใครที่หางานอยู่มีเกณฑ์ได้งานไหม ได้งานแน่นอนนะคะ ได้งานแน่นอน ส่วนใครคิดจะออกจากงานมีเกณฑ์ได้งานไหม ก็ได้งานอีกนะคะ ส่วนใครที่ทำงานอยู่ในกงสีอยู่กับครอบครัว ถ้าคุณคิดจะออกจากงานเนี่ย บางคนเนี่ยคิดอยากจะออกจากงานแล้วเริ่มงานใหม่ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ มีเกณฑ์ได้ทำงานร่วมกับเพื่อน กับหุ้นส่วน กับ กับถ้าจะเริ่มธุรกิจใหม่ มีเกณฑ์ได้ทำงานหุ้นกับเพื่อน กับหุ้นส่วนต่างๆ ถามว่าไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ ตอนแรกมันจะตะกุกตะกักบอกเลย แล้วคู่แข่งเยอะด้วย ยังไงก็ใช้ความอดทนนะคะ ส่วนใครที่ทำเกี่ยวกับการเล่นหุ้นแล้วก็เสี่ยงโชค อืม แป้งมองว่าเดือนนี้ ชาวราศีมังกร อืม คุณต้องเกรง คุณต้องเล็งดีๆนะ เพราะว่าเหมือนกับว่า มันจะได้มาแค่ก้อนแรก แล้วหลังจากนั้นจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะแบบ จะต้องดูให้ดีอะค่ะ ต้องดูให้ดี ต้องบอกงี้ ต้องบอกงี้ ไม่ ไม่แน่ใจ เอาเป็นว่า เดี๋ยวบอกตรงไปเดี๋ยวมันจะ เอางี้คือ เล่นพอประมาณแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครต้องการขยายกิจการมีเกณฑ์จะขยายได้หรือไม่ ไม่ได้ทั้งหมดอ่ะ มันจะมีติดขัดในเรื่องการก่อสร้าง ถ้าใครจะขยายร้าน นะคะ อืม อ่า ก็อย่าลืมดูฤกษ์ดูยามกันด้วยแล้วกันนะคะ ในการเปิดร้านหรือขยายหรือทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ โอเค ส่วนทั่วๆไปใครที่ ต้องการอยากจะสอบถามเกี่ยวกับการเรียนการสอบที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้บางคนมีการเปิดสอบหรืออะไร คุณมีโอกาสที่จะสอบแล้วก็ประสบความสำเร็จอยู่นะคะ อืม มีการสอบแข่งขัน อ่ะ นะคะ แล้วก็ในเรื่องต่างๆอื่นๆก็ไม่มีแล้ว ก็ประมาณนี้ค่ะ กับสำหรับเรื่องงานของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรค่ะ มาต่อกันที่การเงินนะคะ การเงินของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรค่ะ การเงินของชาวราศีมังกร ลัคนามังกร คุณมีสิ่งหนึ่งที่คุณรู้สึกอยากซื้อมานานแล้ว อยากได้มากๆนานแล้ว อาจจะเป็นรถหรือบ้าน มีเกณฑ์ที่จะมีผู้ใหญ่หรือใครคอยให้ความสนับสนุน แล้วก็ให้การตัดสินใจกับคุณในการซื้อสิ่งนั้นได้ นะคะ อืม แล้วก็ถ้าใครรอเงินก้อนอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้ ใครรอลูกหนี้มาชำระหนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ ที่จะได้คืนนะคะ ใครที่หางานอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้เหมือนกัน แต่อาจจะเป็นงานที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นงานสะเป็นเป็นงานเป็นสายงานเดิม แล้วมันรู้สึกว่าเอาอีกแล้วหรอ อันนี้ในบางคนบางท่าน แต่บางคนอาจจะแบบโอเคฉันถนัดกับสายงานนี้ ฉันโอเคกับงานนี้ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการมีเกณฑ์ที่คุณจะขยายกิจการได้ นะคะ แล้วก็ไปในทิศทางที่ดี นะคะ แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องลูกน้องบริวาร ต้องวางโปรเซสให้ดีๆ มันจะวุ่นวายคนเข้าคนออก นะคะ อืม แล้วก็อาชีพที่มันโดดเด่นในช่วงนี้หรอ แป้งมองว่าเจ้าของธุรกิจของชาวราศี มังกรหาเงินได้เยอะมากในช่วงนี้บอกเลย หาเงินเยอะได้มากในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้มีโชคมีลาภจากครอบครัวด้วยนะคะ ครอบครัวผู้สูงอายุจะให้โชคให้ลาภ นะคะ ส่วนการเงินด้านอื่นอาจจะมีการปาไปปาร์ตี้เสียเงินแบบ จับจะใช้สอยกับการออกไปข้างนอก คุณอาจจะเที่ยวเยอะในช่วงเดือนนี้ นะคะ แฮปปี้กับการใช้เงิน แต่ถามว่ามีเงินใช้อยู่เรื่อยๆไหมมี แต่จะมีบางอย่างที่คุณซื้อแล้วผิดพลาดอะ แบบกดกด Shopee Lazada ไปแล้วผิดอะไรอย่างเงี้ยก็มีส่วนนะคะ อืมส่วนเรื่องอื่นๆในเรื่องของการเงินโชคลาภมีไหมยังไม่เห็นนะคะ ที่แบบได้หวยอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ เรื่องการเงินจริงๆก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะ การเงินส่วนใหญ่ มันมัน มีกินมีใช้อ่ะนะคะ ไม่ได้แย่อะไร แล้วก็ใครที่เป็น อย่างที่บอกรอเงินอ่ะ ได้เงินอยู่แล้ว อือหือ อืม อืม ส่วนใหญ่อ่ะเก็บมีเงินเดือนนี้อาจจะไม่ได้เก็บเงินเท่าไหร่ จะใช้ในการจับจ่ายใช้สอยไปเที่ยวไป ไปเจอเพื่อนฝูงอย่างนี้มากกว่านะคะ โอเค นี่คือการเงินของชาว ราศีมังกรค่ะ